ครับผมก็สวัสดีทุกท่านครับผม เราอยู่กับทีมรถวินนะครับ เสี่ยอุ้ยจากอำเภอรัตนบุรีครับออกเคลื่อนตัวออกจากอู่ ออกจากฐานทัพเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมกำลังพลอีกหลายชีวิตนะครับ ระยะทาง สามสิบกว่ากิโลครับ จาก ฐานทัพไปที่ฐานปฏิบัติการนะครับนั่นก็คือ การกู้เรือ บรรทุกทรายขนาดสามสิบตัน นะครับที่เขื่อนราศีสไลย ระหว่างทางครับก่อนถึง หน้าเขื่อนนะครับ ช่างอุ้ยสั่งช่างบอย บอก ลงไปเก็บดอกบัวที่ หกดอกบ่ ดอกบัวหกดอก นะครับไป ทำ พิธีเซ่นไหว้ครับ ลงไปแล้วครับ หนึ่งกิโลครับก็จะถึงเขื่อนแล้วครับ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของทีมงานกันบ้างเป็นยังไงครับ ทางเขียว
ครับ
หูซึกจากไหนตื่นเต้นบ่
บัวตื่นเต้นคักวงเก่าเลยเอามาเรือไหลลงน้ำเลย
นอนมารับ
เลย
บ่
รับเลย เบิ้งอยู่เมื่อคืนนี่
เต
ครับ
ขึ้นไปมุดน้ำวาดแบบอย่างมั่งลำนี่
ลำนี้โผล่
ตั้งเยี่ยวบ่ได้มุดน้ำมาแบบแล้ว
เกยตื้นอยู่เกยตื้นอยู่
โอ้เดี๋ยวลงแม่น้ำอีกแล้ว
ทีมช่างเนี่ยได้ได้ดูมีช่างต๋องนะครับมีช่างต๋องที่ได้ไปเห็นหน้างาน แต่ว่าตอนเรือไหลลงนี้ไม่ได้อยู่ อ่า
งานหมูหมู
แต่ว่าทีมช่างเนี่ยได้ดูบรรยากาศของป๋าเกษมนะครับเครนห้าสิบตันกู้กันไปแล้ว ซึ่งก็ภารกิจไม่สำเร็จ คราวนี้ก็มาถึงคิวตัวเองครับ
ครับช่างบอยเล่นน้ำแล้วช่างบอย ช่างบอยเล่นน้ำแล้วครับผมช่างบอยลงน้ำแล้วครับร้อนแล้วครับ
ยันก็เปียกก้อนหมูล่ะ
เอาช่างบอยเล่นน้ำนะครับร้อน เอาไปนานรถคุณที่เราบอย
ได้มาแล้ว
เรื่องเขาอะไร
หกดอก ออกเดินทางต่อครับ
จอดอีก
ถึงแล้วนี่คือ เขื่อนราศีสไลย นะครับ ยินดีต้อนรับเขื่อนราศีสไลย
จักตัน
เรือจะอยู่ท้ายเขื่อนด้านนู้นครับ ผ่านจุด ที่เรามากู้เรือลำแรกนะครับ เรือขนาดห้าสิบตัน ลำแรก ลำที่สองนี่ทางเข้าห่างกันหกกิโลครับ แต่ว่าเข้าไปแล้วเรือห่างกันห้าร้อยเมตร มาถึงแล้วครับผม ท่าทรายลุ่งจรัสทรัพย์
ห้านหยัง
บ้านเหล่าโดน ตำบลหนองแค่ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่คือพิกัดที่ตั้ง
ห้านหยังติว่าอ่านบ่ออก ใส่แว่นตาก่อน ถ้า
นี่ครับถึงแล้ว เดี๋ยวลงไปดูบรรยากาศกันนะครับ ขวัญใจสะใภ้ชาวนาครับ คุณปู่มาก่อนเลยครับ มาพร้อมอุปกรณ์อย่างที่เห็นแล้วครับ นี่ทีมเรือ สวัสดีทีมเรือทุกท่านนะครับ เป็นยังไง
ยังเรือปล่อยเรือไหลลง
เฮ้ย
ปลา
มันไหลหน่อยเดียวนี่ละ
ปลาดึงไปอยู่
เรื่องนี้ลูกพี่
คนไปยืนอยู่ซื่อๆกันไหล
ของกลัวเลย
<laughs>
ดันไว้วะ
ใครตัวเราเรียนขึ้นเขียนท่านอยู่
ว่าสัตว์หงายไปน้ำกันแน่นอน
โอ้ยญาติมันเปลี่ยนเผาลงน้ำกันอยู่
หมู่ข่อยก็ยืนในเหี้ยคุณ
โอ้ยย่างลงไปในเงี้ยเรียนขึ้นสิบ่ทันเนาะ
นี่คือ อ่าภาพบรรยากาศนะครับ หลังจากที่เรือ ไหลลงเมื่อตอนที่
ผมบอก
เคนห้าสิบตันนะครับมาดึง
ท่านบอกกับเรา
เรือกุหลาบดำครับ
แยงมันต่ำๆบ่
วันนี้เจ้ากุหลาบดำจะ ขึ้นฝั่งหรือเปล่านะครับ
สั้นขึ้นสั้นขึ้นคือยังรถ
ในชุดก่อนนี้มี คนบอกว่ากุหลาบดำนี่หนักแรงนะครับ มีนับมีน็อก นะครับ
บอเขาเขาเฮ็ด
นับแปด ไม่ขึ้นครับ ไหลลงไป หนักแรงจริงกุหลาบดำ วันนี้กุหลาบดำได้พี่เลี้ยงใหม่นะครับคือทีมรถวิน มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า
ย่างไปบอกเขารถ
รอทางด้านทีมงาน ป้าเรืองยังมาไม่ถึงบ่ช่างอุ้ย
ครับ เป็นกำลังเดินทางอยู่
รถวินยังมาไม่ถึงนะครับ
เดินทาง
ขวัญใจสะใภ้ชาวนามาถึงก่อน
ได้ไปตัดต้นมะพร้าว มันจูบเลย
มาแล้วก็ไม่เสียเวลาครับ ช่างบอยลุยเลย
เพิ่นบอกง่ายเลย มันเห็นมันยาก
เดี๋ยวอากาศจะร้อนกว่านี้เดี๋ยวเบาหวานขึ้นเดี๋ยวยุ่ง <laughs> แมนบอสสั่งบอย ห้าดึงเราหัวมันหลุดออกจากกันเด้ป่าเฮ็ดจังได สมมติว่าเฮาดึงปุ๊บกำลังสิขึ้นนี่เรือขาดเครื่องเด้เนาะ <laughs> คือสิเบิ่งดีปะเนาะป่า หัวเรือนี่หักด้วยนะครับ หลังจากที่ รอบแรกที่จมเนี่ย เขาใช้ไมโครกดหัวเพื่อจะให้ตูดลอยแต่ว่า หัวหักครับ บริเวณหัวเรือนี่หักเลย หักยาวไปนู่นครับ ทำการเจาะเลยครับช่างบอย เจาะจุดที่จะผูกสลิง สำหรับช่วงนี้ครับก็ ทีมงานเนี่ยทำการ เตรียมที่ผูกสลิงนะครับวางแผน รอรถวินนะครับบางส่วนก็เพิ่งมาถึง เรามาถึงฐานปฏิบัติการแล้วนะครับ และนี่ก็คือเครื่องเซ่นไหว้นะครับ ทำพิธีเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับโดยมีทีมงานของ คุณพ่อของช่างอุ้ยนะครับแล้วพร้อมด้วยหมอธรรม คนเฒ่าคนแก่นะครับมา ทำพิธีเซ่นไหว้บอกกล่าว เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ขอขมา ขอเรือขึ้นฝั่ง นะครับอย่างปลอดภัย ช่างอุ้ยเดินสำรวจครับ
โป่งใส่ข้อรอง เย็ดเจ็บเลย
เตรียมดอกบัวเพื่อ เซ่นไหว้ครับ ช่างหมิงช่างเจวันนี้ทีมงานมากันช่างหมิงช่างเจฝั่งนู้นก็ ช่างบอยช่างต๋องนะครับช่างอุ้ย ช่างโก้ช่างเขียวโอ้เยอะเลย นะครับฝั่งของทีม รถวินช่างอุ้ย ก็เหลือของป๋าเรืองนะครับยังมาไม่ถึง ไม่รู้ว่าป๋าเรืองจะมากัน กี่คน นะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป นะครับ ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่ตอนที่ป๋าเรืองนะครับ นำรถวินพร้อมกำลังพลมาถึง เดี๋ยวดูว่าปฏิบัติการจะเป็นยังไงในช่วงนี้ก็ เตรียม ผูกสลงสลิงครับ เคลียร์พื้นที่รอครับ